สำหรับคนที่ติดตามโครงการรากแก้วศาสนทายาทของเราอยู่นะครับแล้วชื่นชอบแม่ชีฝ้ายเป็นพิเศษวันนี้เรามีเรื่องราวแบบเจาะลึกของแม่ชีฝ้ายมานำเสนอเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปชมเรื่องราวของแม่ชีฝ้ายพร้อมๆกันเลยครับ
ข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่ง เฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้น ตามหังสังฆังศิรสานามามิ
ร้อยเรียง มาลัย ร้อยใจ ถวายแด่ธรรม
พอดีวันนั้นเป็นวันเด็กอะค่ะ พอดีทางธรรมสถานให้เด็กโรงเรียนมาจากโรงเรียนพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะ ก็มา ร่วมกิจกรรมที่นี่ แล้วก็ถามว่า ใครอยากจะบวชบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีทั้ง มากันเยอะอะค่ะ 50-60 คนอยู่ แต่ว่าพอดีน้องเขายกมือ แล้วก็บอกว่าอยากบวชพระอาจารย์ ก็เลยคุยกับท่านพระอาจารย์ภานุอะค่ะ ว่า ท่านก็เลยว่าสนใจไหมอะไรเงี้ยให้เขียนใบสมัครเอาไว้ ก็เลยเขียนพอเขียนเสร็จแล้ว แม่มารับกลับก็ถึงมาบอก แม่ก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่า มันจริงๆคุณแม่เป็นคน ชอบโครงการนี้มาก ติดตามตั้งแต่รุ่นแรก ตั้งแต่เพราะว่าเกิดที่นี่ ก็ตั้งแต่เริ่มมีธรรมสถาน ก็จะแบบดูข่าวตลอด แต่ไม่คิดว่าลูกตัวเอง เพราะเป็นผู้หญิงด้วยมีลูกสาว3คนก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ ไม่คิดว่าลูกจะได้มาบวช ก็เลยตกใจเหมือนกัน ก็เลยขอคุยกับพระอาจารย์นะคะ เพราะว่าน้องฝ้ายอยู่ป.6 จบป.6 ปีนี้ ก็ต้องไปเรียนต่อม.1
สุดยอดเลยนะคะ ทันทีที่แม่ชีฝ้ายได้รับข่าวสารเกี่ยวกับโครงการรากแก้วศาสนทายาทก็ตัดสินใจมาสมัครด้วยตนเอง ทั้งๆที่ยังไม่ได้บอกคุณแม่เลย เรียกว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ปรบมือให้เลยค่ะ แต่มีเรื่องอะไรที่แม่ชีฝ้ายลืมไปหรือเปล่า เพราะปีนี้ต้องไปสอบเข้าม.1 ด้วยนะคะ
ก่อนที่จะมาอยู่วัดเลยแม่ก็ถามว่าเปลี่ยนใจได้นะ มั่นใจนะว่าจะทำได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกัน เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นภารกิจที่หนัก เพราะว่าอย่างมาอยู่วัดถ้าบวชแล้วเราก็ต้องทำตามระเบียบวินัยที่ ของที่นี่ตามพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซึ่งการสอบก็เป็นภารกิจของเขา อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าน้องๆคนอื่นเขาก็จะอายุน้อยกว่าน้องฝ้ายจะอายุแม่ชีนี้จะอายุมากที่สุด ก็เลยเป็นห่วงแต่เขาก็บอกเขาทำได้เขาคิดว่าเขาทำได้คุณครูค้านมาก <laughs> คุณครูค้านมากเพราะว่า กลัวว่าคือเขาเป็นท่านเป็นห่วงอะค่ะเพราะว่าสนิทกันคุณครูที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะสนิทกันมากมีอะไรก็จะถึงกันเขาก็เป็นห่วงว่าจะไปสอบอะไรอย่างนี้ แต่ไอ้สอบน่าจะสอบได้แต่เขาก็อยากทำให้ได้ดีที่สุดเพราะว่าคือลูกสาวเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรม เหมือนกับรักกันมีงานอะไรก็จะช่วยกันคุณครูก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นห่วง แบบนั้นมากกว่าแต่พ่อเขาบอกว่าทำได้ลูกฉันทำได้อยู่แล้วมันต้องลงสมัครในเน็ตนะคะแล้วก็ปริ้นออกมา ก็ต้องแบบ ลงในนั้นว่า รายละเอียดเกี่ยวกับแม่ชีอะค่ะว่า ผลสอบเก่าเป็นยังไงที่อยู่ชื่อนามสกุลพี่สาวก็จะทำให้ค่ะนี่เขาก็เตรียมหลักฐานไว้ให้ครบก็เอาหนังสือมาด้วยมาอ่าน ก็บอกว่าพอดีว่าธรรมดาจะต้องไปติวเนาะไปติวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออ่านหนังสือที่บ้านแต่ในเมื่อเข้ามาอยู่ตรงนี้มันต้องมีกิจกรรมที่ต้องทำก็เลยบอกว่าเวลาอาศัยเวลาว่าง ช่วงไหนก็ให้อ่านหนังสือ ก็เตรียมหนังสือมาให้ค่ะ หนังสือก็อ่านคอยถามเขาก็จะอ่านแล้วทำกิจกรรมก็จะทำได้ทุกอย่าง แม่ก็เลยเบาใจไปนิดนึงแต่ทีนี้ก็จะเหลือว่าจะสอบได้ไหม
เรียกว่าต้องชื่นชมอีกครั้งว่าแม่ชีฝ้ายสุดยอดของสุดยอดเลยนะคะ นอกจากเรื่องที่มาสมัครด้วยตนเองทันทีที่ได้รับข่าวทั้งๆที่ยังไม่ได้บอกคุณแม่ แล้วมีเรื่องให้ต้องไปสอบเข้าม.1 ก็สู้ เพราะแม่ไม่มีลูกผู้ชายจึงมาบวชให้คุณแม่ โดยพี่สาวจะคอยเตรียมเรื่องการสอบไว้ให้ ถ้าเราเป็นคุณแม่ของแม่ชีฝ้ายคงปลื้มมากจริงๆ
เรื่องนี้ถามตั้งแต่วันแรกที่สมัครเลยเพราะว่า คือมาบวชเนี่ยยังเปลี่ยนใจได้แต่ไปสอบยังเปลี่ยนใจไม่ได้ยังบอกต้องไปทั้งชุดนี้นะ แล้วจะไปได้ไม่อายเหรอบอกไม่อายไปได้ แล้วก็บอกว่าพูดตรงๆว่าแม่ศรัทธานะ ทุกคนศรัทธาครูอะไรก็แต่ว่าไม่สนับสนุน เพราะว่ากลัวจะลำบากคุณครูทางเจ้าหน้าที่โรงเรียนก็คือ ก็ไม่อยาก แล้ว เหมือนกับว่า ถ้าเกิดสมมุติว่า ทำไม่ได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีภารกิจหลายอย่างเขาก็กลัวเรื่องนั้นแต่เขาบอกไม่มีปัญหาแล้วอีกคำหนึ่งเขาก็บอกว่าแม่ให้หนูบวชเถอะหนูจะบวชให้พ่อกับแม่นะ เพราะว่า ไม่มีลูกชายบวชมีแต่ลูกสาว3 คน ถ้าก็เลย ปีหน้าก็ได้นะให้พ้นจากที่สอบไปก่อนแม่คุยกับพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์บอกว่าได้ถ้าตั้งใจปีหน้าก็มาบวชได้เขาบอกถ้าเป็นปีหน้าเขาไม่บวชเพราะเขาถือว่าเขาเปลี่ยนโรงเรียนใหม่แล้ว ก็เหมือนกับบวชตอนนี้เขาก็เหมือนเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับโรงเรียนใหม่ เขาไม่อาย ไม่อายก็ไม่อาย
เราจะทำด้วยความตั้งใจ เราจะทำด้วยจิตเลื่อมใส
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะตื้นตันวันบวชก็ว่านึกในใจว่าจะไม่ร้องไห้นะจะแบบ ก็ปลื้มแต่ว่าหมายถึงว่าไม่อยากนี่แต่พอเอาเข้าจริงๆเห็นลูกร้องอะเราก็แบบ ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนี้อะไรแบบเนี้ยเขาก็แบบเขาก็ดีใจพอเห็นร้องไห้แล้วเปลี่ยนใจหรือเปล่าลูกมาถึงขั้นนี้แล้วนะเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะเขาไม่เปลี่ยนใจเขาซึ้งที่เขาทำได้อย่างที่เขาตั้งใจไว้เราก็แบบน้ำตาไหลเลย ก็รู้สึกดี
ชี้นำทาง แม่ ชีน้อยน้อย นั่งร้อยมาลัย งาม ห่มขาวบริสุทธิ์เบิกบาน เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม อัฏฐสิกขาปทานิ ตั้งมั่น จำใส่ใจ สำรวมสมาธิธรรมมั่นไว้ เป็นรากแก้วศาสนปฏิปทา
นั่นไง เรียกว่าคุณแม่ปลื้มมากจนน้ำตาไหล เป็นใครมีลูกสาวแบบนี้ก็ต้องปลื้มปิติเป็นธรรมดา เห็นอย่างนี้แล้ว อยากรู้เหลือเกินว่าแม่ชีฝ้ายเก่งแบบนี้ตั้งแต่เล็กๆเลยหรือเปล่าคะคุณแม่
จริงๆลึกๆแล้วอ่ะคุณแม่มั่นใจในตัวลูกทุกคน เพราะว่าที่บ้านเราไม่ได้มีฐานะร่ำรวยมากมายเราเป็นแบบชาวชุมชนติดกับวัดธรรมดา ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราไม่มั่นใจว่าเราจะได้คัดมาตรงนี้ด้วยซ้ำเพราะว่า เด็กที่เข้ามาก็มาสมัครเยอะเนาะ ก็ไม่คิดว่าจะเข้าได้แต่เมื่อเข้ามาได้แล้วคิดว่าเขาต้องทำได้เพราะว่าแม่ สอนลูก คือเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะช่วยกิจกรรมส่วนรวมหรือว่า ของโรงเรียนของชุมชนเนี่ยคือเขาเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วค่ายทุกค่าย การอบรมต่างๆมูลนิธิทำอะไรทุกอย่างเขาจะเป็นแบบเหมือนแค่ลูกสาวจะเป็นผู้นำ ตลอดก็เลย แล้วการเรียนการอะไรคุณแม่จะไม่เคยช่วยลูก ทำกิจกรรมไม่เคยช่วยลูกทำงานส่งครูเลยไม่เคยช่วยเขียนไม่เคยแม้กระทั่งช่วยระบายสี เพราะแม่ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของลูก ที่ลูกต้องทำเขาก็เลยรับผิดชอบมาแต่เล็กๆเลยช่วยเหลือตัวเองได้มาแต่เล็กๆ
ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง คุณแม่สอนให้ลูกช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่เล็กๆ เลยทำให้ลูกเข้มแข็ง และสามารถบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้อย่างดีจริงๆ ว่าแต่อยากรู้เหมือนกันว่า แม่ชีฝ้ายจะมีการบริหารจัดการเวลาสำหรับการอ่านหนังสืออย่างไร ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
รู้สึกกดดัน กดดันเรื่องสอบค่ะเหมือนกับว่าเรามีเวลาน้อยกว่าคนอื่นนะคะเราไม่ได้อ่านกันทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ไม่ได้ไปเรียนพิเศษแบบคนอื่นเขาอะค่ะแล้วการแข่งขันเข้าม.1เนี่ยไม่ใช่ว่าแค่มีโรงเรียนเราโรงเรียนเดียวมีเด็กๆคนอื่นเขามาสอบด้วยใช่ว่ามันจะได้ทุกคนนะคะ มันก็ค่อนข้างกดดัน 70%
ถึงแม่ชีฝ้ายจะมีความมั่นใจเพียง 70% ในการสอบเข้าม.1 แต่พวกเราทุกคนมั่นใจ 100% ว่าแม่ชีฝ้ายจะต้องสอบเข้าม.1 ได้ 100% แน่นอนค่ะ
เราไม่เคยเห็นเนาะถ้าเป็นเณรอ่ะมันจะเป็นเรื่องปกติมากเพราะเราเห็นบ่อยซึ่งเราก็สาธุด้วยเพราะว่าแต่ว่าแม่ชีเราก็ไม่เคยเห็นยังคิดว่าไปแล้วจะทำตัวยังไงเนี่ย ก็พอดีว่า ลูกสาวอยู่โรงเรียนนั้นก็คุยกับทางอาจารย์ที่ปรึกษาของพี่สาวเขาเหมือนกันพอดีเขาอยู่ฝ่ายพวกรับสมัครเขาก็บอกไม่เป็นไรก็มาทั้งอย่างนั้นนั่นแหละเราก็บอกว่าก็ต้องมาทั้งอย่างนี้แหละเพราะยังไม่สึกอ่ะ ก็เขาบอกไม่มีปัญหาอะไรมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ขอให้พี่ฝ้ายได้สอบเข้าม.1 อ่ะขอให้สอบผ่านให้ได้เกรดดีๆค่ะ
ขอให้พี่ฝ้ายสอบผ่านจะได้เข้าโรงเรียนที่พี่ฝ้ายฝันไว้นะคะ
หนูขอให้พี่ฝ้ายสอบผ่านนะคะ ขอให้พี่ฝ้ายตั้งใจสอบ ขอให้พี่ฝ้ายตั้งใจเรียนแล้วก็ได้อยู่โรงเรียนเตรียมพัฒน์รัชดานะคะ ขอบคุณค่ะ จากแม่เชียนอันค่ะ
ขอให้แม่ชีพี่ฝ้ายสอบเข้าโรงเรียนเตรียมพัฒน์รัชดาให้ได้นะครับ ขอให้พี่ฝ้ายสอบผ่าน ขอให้ขึ้นม.1 ให้ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก็เราชาวพุทธทั้งหลายเราก็เชื่อเรื่องของการกระทำ ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะถ้าประกอบเหตุให้ตรงกับผล ก็ย่อมได้ผลที่ต้องการ งั้นน้องฝ้ายเองที่กำลังจะไปสอบเข้าม.1 นะน้องจบป.6 ที่โรงเรียนพระรามเก้ากาญจนาภิเษก แล้วก็จะไปสอบเข้าม.1 ที่โรงเรียนอื่น ในช่วงที่ยังเป็นแม่ชีน้อยนี้ พระอาจารย์เองก็ขออวยพรเนาะเนื่องด้วยบุญกุศลที่น้องฝ้ายได้ทำไว้ จากการบวชเป็นแม่ชีน้อยได้ฝึกสติฝึกสมาธิ ฝึกการสำรวม ก็ทำให้เรามีความคิดที่สามารถแน่วแน่กับสิ่งที่จะสอบ การเรียนการสอนที่เคยผ่านมาแล้วเนาะก็จะถูกดึงขึ้นมาใช้ในยามคับขันเนี่ยแหละ สมาธิที่เราได้ฝึกตอนเป็นแม่ชีน้อยบุญกุศลที่เกิดขึ้นก็จะได้มา น้อมนำพาให้ฝ้ายเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จพระอาจารย์ทราบข่าวการที่เตรียมตัวไปสอบเข้าม.1 ก็เป็นกำลังใจให้ ก็หวังว่า ในปีนี้เนี่ยน้องฝ้ายเองจะได้บุญกุศลครั้งใหญ่นะทั้งบวชเป็นแม่ชีน้อย ส่งบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือประสบความสำเร็จในการสอบเข้าม.1 ตามที่ตั้งใจให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจเป็นของขวัญเป็นรางวัลหลังจากที่ได้มาบวชเป็นแม่ชีน้อยที่ วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกก็ขออำนวยพร
ก็อยากจะบอกว่าให้แม่ชีฝ้ายทำให้ดีที่สุด ในการที่จะไปสอบ แล้วก็รวมถึงการปฏิบัติตัวในการเป็นแม่ชี ให้ดีที่สุด แม่ก็รู้จริงแม่มีความรู้สึกว่าลูกของแม่ทำได้ แต่ว่าก็ต้องดูผลของมันอีกทีว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ก็อยากให้ตั้งใจให้เต็มที่
ตั้งแต่แรกที่ได้รับข่าวสาร แถมยังมีภารกิจสำคัญถึง2อย่างให้บริหารจัดการเวลา เรียกว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญทั้ง2อย่างเลยก็ว่าได้ ขอปรบมือและเป็นกำลังใจให้แม่ชีฝ้ายผ่านภารกิจทั้ง2อย่างไปได้ด้วยดี มีแต่ความสำเร็จทุกประการ คุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้แม่ชีฝ้ายด้วยนะคะ
งาม ห่มขาวบริสุทธิ์เบิกบาน เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม